แต่ว่า ถ้าเสียงไม่ดังน้องอิงฟ้าบอกฉันจะไม่ร้องนะ เดี๋ยวพี่บุญกบจะถามน้องอิงฟ้าก่อนว่าเสียงดังพอหรือยัง
ต้องบอกว่า นักร้องที่จะมา featuring ด้วยเนี่ยเพลงนี้เนี่ย ถ้าเสียงไม่ดังก็ไม่ออก
จริงน้องอิงฟ้าขา เอาพี่บอกหน่อยก็ได้นะ โชว์เพลงที่น้องอิงฟ้าจะร้องเนี่ยจะมีคนมาร่วม featuring ด้วย แต่ว่าน้องอิงฟ้าบอกพี่บุโกะตรงนี้ว่าถ้าเสียงไม่ดังอ่ะไม่มีแรงร้องจ้า เชื่อแล้วเชื่อแล้วว่ารักเชื่อแล้วว่ารักเชื่อแล้วว่ารัก ถ้าพร้อมแล้วขอส่งเวทีนี้ค่ะน้องอิงฟ้าวราหะค่ะ
ร้องได้ช่วยร้องด้วยนะคะ ไม่อยากให้คุณมีแฟนไม่ได้อยากให้ ไม่อยากให้คุณมีแฟนไม่ได้อยากให้คุณมีใครคนเดียวนี้นั้นไว้ใจยากมีแต่ผมที่ไว้ใจได้ไม่อยากให้คุณมีแฟนไม่ได้อยากให้คุณมีใคร อยากให้มีแค่ผมคนเดียวได้ไหม
โอเค
เธอครับ ไม่รู้ว่าคุณชื่ออะไรแต่คุณน่ารัก ไม่รู้ว่าคุณเป็นใครแต่ผมไม่ชอบครับ จะให้ผมโดดน้ำลุยไฟผมตอบว่าได้ครับ แบบว่าไม่เถียงสักคำเลยอย่ายิ้ม เดี๋ยวผมตายหากคุณยิ้ม ผมละลายหากคุณยิ้ม เดี๋ยวใครตายหากเป็นผม จะได้ไหม ไม่อยากให้คุณมีแฟนไม่ได้อยากให้คุณมีใครคนเดียวนี้นั้นไว้ใจยากมีแต่ผมที่ไว้ใจได้ ไม่อยากให้คุณมีแฟนไม่ได้อยากให้คุณมีใคร อยากให้มีแค่ผมคนเดียวได้ไหม ขอเสียงดังๆได้ไหมคะ
Baby what you want เธอต้องการอะไรแล้วพี่จะหาไปให้จะ จะพอจะบงจะบาจะน้องจะนาไม่เอาไม่ใช้แต่ว่าเธอไม่น่าไม่ยังไม่มีใคร อย่าเพิ่งมีแฟนเลยได้ไหม
นักร้องนำ
อย่ายิ้ม
เดี๋ยวผมตายหากคุณยิ้ม ผมเลิกลา หากคุณยิ้ม แล้วใครตายครับ จะได้ไหม ไม่อยากให้คุณมีแฟนไม่ได้อยากให้คุณมีใครคนเดียวนี้นั้นไว้ใจยากแต่ผมที่ไว้ใจได้ ไม่อยากให้คุณมีแฟนไม่ได้อยากให้คุณมีใคร อยากให้มีแค่ผมคนเดียวได้ไหม
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับอิงฟ้าชาล็อตค่ะ โอ้โห พี่อะแอบเห็นนะตอนร้องเพลงอ่ะส่งสายตาให้กันด้วยอ่ะ ถามหน่อยเมื่อกี้เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเพลงคู่จริงๆร้องมาหลายที่แล้วแหละเพลงคู่แต่เมื่อกี้นี่เห็นแบบแอบส่งสายตาช่วยกันด้วยพยักหน้ากันว่าเออถึงจังหวะแล้วนะ เป็นยังไงบ้างคะ
น้องเขาจะชอบเป็นนักร้องนำค่ะก็จะชอบนำดนตรีไป ก็เลยต้องแบบสะกิดนิดนึง
สะกิดสะกิด
จะเป็นคนคอยดึงค่ะเป็นครูสอนร้องเพลง แต่ว่าต้องสอนต้องสอนหลายรอบหน่อยค่ะ
สอนยากไหมคะลูกศิษย์คนนี้น้องอิงฟ้า
ไม่ยากค่ะไม่ยากแต่ก็ไม่ง่าย
น้องอิงฟ้าบอกว่าน้องชาล็อตสอนไม่ยากแต่ก็สอนไม่ง่ายนะเออ